กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องไทยอีสานบ้านเฮาทุกคนนะครับเด้อมื้อนี้กับพ่อพ่อกับลุงโบเก่าแล้วครับเอ้า มื้อนี้ก็ลุงโบสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งการยกย่อหรือยกสะดุ้งครับผมอ่ะมันเข้าจังไดบางคนว่าเข้าใจว่าโอ้ยสะดุ้งมันเข้าจังไดกับป่าเข้าจังไดว่าซั่นเดี๋ยวลุงโบสิพามาเบิ่งว่าซั่นเอ้า มื้อนี้อยู่บ้านท่าแห่ท่าแห่ <coughs> อ่าอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ว่าซั่นเอ้า รอสักครู่ว่าซั่นอีแม่กำลังเอาปลาเก็บอยู่ว่าซั่น กำลังเอาปลาเก็บอยู่เด้อพี่น้องเด้อบ่เก็บบ่ได้ครับมันสิเน่าคาสวิง <laughs> เออ หันปลาเน่าคาสวิงบ่มีผู้ใดรับผิดชอบไปแล้วเด้อว่าซั่นว่า <laughs> เอ้า ระวังมันเต้นซักแอวเด้อบ่ผู้ใดไปนิ่งแอวเจ้าเด้อนั่นน่ะ เออเต้นซักแอวนึกว่าคนไปนิ่งสวงบ่แม่นเด้ <laughs> เอา เบิ่งกันพี่น้องจังหวะแรกแหกหมานของการยกย่อยกสะดุ้งมือสั่นขาสั่นครับ เนื่องจากว่าบ่เคยเห็นปลาหลายซ้ำนี่ว่าซั่น ตั้งแต่ยกมานี่ติดเทละโตเครื่องโตก็มีไหมครับอีปูกิน <laughs> เหลือแต่หัวมัน <laughs> เอา บัดที่นี่ได้เต็มๆครับผมได้เทละซ้ำนี่แหละครับปลาขาวสอยตัวใหญ่ๆตัวงามไข่แล้วนี่พี่น้องครับเมืองทองบ่มีไข่ว่าซั่นว่าอ่ามันไข่ไปเรียบร้อยแล้วปีหน้าก็สิมาเอาใหม่ว่าซั่นพี่น้องเอ้า มื้อนี้ก็ได้กันเรื่อยๆจนขี้คร้านยกครับผมมื้อนี้ได้เป็นร้อยกิโลแล้วครับผม อ่าโลเดียวสี่สิบบาทสามโลร้อยว่าซั่นว่า สามโลร้อยนี่ก็บ่ธรรมดาที่พี่น้องอ่ะกินเป็นหลายมื้อครับอ่าคันเอาไปเฮ็ดแนวอยากแนวกินโอ้ยบ่ สนะสนายสิสิกินพี่น้อง เอาอีแม่ปลาเขาเต็มสะดุ้งเจ้าแล้วมา อ้าวคักบ่พี่น้อง บ่ตายก็ค้างเหลืองแล้วครับมื้อแลงสินอนหลับบ่ละตาค้างพี่น้อง กินไปละกาแฟ เอา มันว่ามาหยังดอกพี่น้องคึดน้ำปลาก็สินอนบ่หลับเนี่ย เออไปยังก็ว่าคึดน้ำปลาว่าซั่น เออเพิ่นยกสะดุ้งเพิ่นบ่เคยได้หลายแต่ว่าปีนี้เพิ่นได้หลายเพิ่นสินอนเพิ่นสิมัวแต่คิดน่ะนะคิดว่า เออก็สิยกแต่สะดุ้งเอ้อเอ้ออยู่ยามมื้อแลงก็สิ <laughs> เออเอา นี่แหละครับมันตัวใหญ่ ถือว่าปีนี้น้ำมันมาตั้งแต่ต้นปีเนาะ เออปลาตัวใหญ่น้ำมาแต่ต้นปีปลามันก็เลยตัวใหญ่ครับ บ่หวาดบ่ไหวว่าซั่น เราบ่เคยเห็นปลาตัวใหญ่จักเทื่อ ปลาขาวสอยตัวใหญ่พี่น้อง อ่าบ่มีตัวน้อยตัวใหญ่ครับตัวซ้ำกันซ้ำกันเป๊ะสู้ตัวเลยครับผม เออเอา เบิ่งกันเรื่อยๆครับ ห้วยแกงว่าซั่นพี่น้อง เขาเอิ้นห้วยแกงว่าซั่น เออเอาฝนอย่าตกมาใส่กล่องเด้อเอ้ยพี่น้องเอ้ยมาอีกแล้วครับผม เอายกเอายกเอา โอ้ยลุงโบก็อยากขั้นไม้ขั้นมืออยากไปยกน้ำกระเจ้าได้พี่น้อง อ่าไปยกเทื่อนึงกับป่วยอยู่อาทิตย์นึงครับผม อ่าไปนกอยู่น้ำซีว่าซั่นว่า อ่าน้ำไหลๆอยู่โอ้ยคนบ่เคยยกไป ไป ซากยกสะดุ้งว่าซั่นพี่น้อง เอ่อบ่าวอาทิตย์กับเมีย อ่าลุงโบกับป่วยอยู่อาทิตย์นึงครับ อ่าเพราะว่าคนยกสะดุ้งนี่ก็ต้องแข็งแรงเด้พี่น้อง เออบ่ต้องไปเรียนเพาะกอกเพาะกายยากหรอกเจ้ามายกสะดุ้งนี่กล้ามเจ้าบักใหญ่เลยครับ เออบ่ต้องไปเรียนบะเอ่อ อ่ายกน้ำหนักหรอกนี่ว่ายกสะดุ้งนี่ว่าซั่นว่ากับวานแหได้พี่น้องเด้อแข็งแรงครับเศร้าให้เศร้าหน้าเฮา อ่ามื้อนี้ก็หลังจากเพิ่นไปดำหน้ามาแล้วลกกามาแล้ว อ่ามายกสะดุ้งหาปลาไปกินพี่น้องเอ้ามา พุ่นน่ะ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  ปะโถ เอา เอา อีแม่แล้วก็ พวกละครับ คือบ่ได้ยินเสียงเล่าเนื่องจากว่าเล่าเมื่อยมาพี่น้อง ถามว่าคันสิออกจากหม่องนี้ก็บ่ได้เพราะว่าคนก็สวมรอยแล้วก็มีครับมายืนอยู่หม่องนี้ครับ อ่ามองไผมองมั่นว่าสั่นว่า เออเอา สงสัยเราสิเฝ้าอยู่นี่เบิดมือเบิดเว้นนี่แหละว่าสั่น เออได้หลายแล้วล่ะครับ เป็นร้อยกิโลแล้วล่ะ พวกน่ะโอ้ยปลาข้าวซอยพี่น้องบ่เคยเห็นปลาข้าวซอยตัวใหญ่ปานนี้มาก่อน เออแห่งคำเท่าไรปลาแห่งหลายครับผม ห้องโคบโคบอยู่ครับปลาครับ เอาวันแม่งง่วงห้องนี่ครับปลานี่ครับห้อง เอา พวกละครับสะอ่อนอาญะเลยครับทั้งหมดอาญะแหเลยครับ เอาเบิ่งสะดุ้งสักจักหน่อยสักก่อนพี่น้องมา เออ เบิ่งแต่ละสะดุ้งไปสักก่อนพี่น้อง เออเอา ปลาเป็นตันตันครับผมโอ้ยเต้นสวนหน้าสวนหลังอยู่ครับอยู่กลางหนองเอามา แต่ว่าดีเอาโอ้ยพี่น้องให้เต้นออกสวดสวดครับมา สวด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 เลยครับ เออ เอามา โอ้ยมาปวดมาโพ่แต่บาทนี่ เออ ปลากระตัวงามงามพี่น้องมันตื่นฝนที่ใดผู้ดอกมันเขาขึ้นมานี่พี่น้อง เออเนื่องจากว่าทางกาฬสินธุ์ก็เจ้ามีอ่าลำเปล่าเนาะพี่น้องเนาะ เออปลากระสิมาแต่เปล่าคุณละครับผมอ่าขึ้นมาผสมไข่ผสมพันธุ์ พุ่นละครับมองน้ำไหลพุ่นละครับมองได้น้ำไหลครับอันนี้ไข่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ เออปลาไข่แล้วว่าซั่นคำมังทองแป๊ะแปะว่าซั่น <laughs> ไข่แล้วเด้อพี่น้องเด้อเออไข่มันก็สิพุ่นละปีหน้าพุ่นละค่อยว่ากันไหม <laughs> เอาปีนี้ก็เอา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 แม่นไปกินก่อน เออเอา เพื่อละครับผมจนมือสั่นไปพี่น้อง เพื่อละยิ้มแย้มแจ่มใสครับบ่มีหน้าบูดครับพี่น้องด่าว่าจังใดเราก็บ่เสียใจมื้อนี้ อ่าเราถือว่าเราประสบความสำเร็จมือหนึ่งครับ เออเอา จังสี่แหละครับผม บ่ได้ถือแต่สะดุ้งเดียวนี่พี่น้องสะดุ้งอื่นก็ถือคือกันนี่แหละครับ เอออยากให้เห็นครับผมก่อนที่สิค่ำก่อนที่เบิดแสงครับพี่น้อง เออมา โอ้ยแล้วแต่เจ้าเอาแล้วพี่น้องโตอยู่ข้างนอกก็มีคาบตาสะดุ้งก็มีครับ เอา สามสี่โตครับผมเอานกกระบินสวนทางเทิงไปละครับระวังมันตกมาใส่หัวนะครับนก ไปละครับ ไปละครับผมโอ้ยพี่น้องเอ้ย ทางพุ่นกับพ่อทางพุ่นครับผม โอ้ยเนาะ เออกาฬสินธุ์ครับอำเภอหน้ามนนะพี่น้องเด้อห้วยแกงครับห้วยแกง เออ บ่เคยพ่อปลาหลายจักเทียว่าซานว่าสั่นเอา เอา บอกหนทางกันดีๆเด้อ มื้อนี้ลุงโบก็ไปหลงมาแล้วได้ทางเข้าป่าสักคุณ สัวสิออกมาได้พี่น้องเอ้ยหัว หัวดำเบิดเอา ฮะจะว่านี่ต่อครับ เอามา มาโอ้ยพี่น้องเอ้ย ปวดโพ่คักเนี่ย ได้เทละสี่หาโตแล้วครับมันบ่มันโตได้น้อยดิพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ยปลาปลาปลากาฬสินธุ์ปลา ปลาล่ำเปล่าพี่น้อง เออมันบ่มันโตได้น้อยดิครับล่ำเปล่ามันก็บ่มันล่ำน้อยๆดิครับ ว่ามันเครื่องจังหวัดผมดิพี่น้อง เออเอา พวกละครับผม เอา โอ้ยเนาะวิ่งหน่อยไหม จักบาทละวิ่งหน่อยนั่น <laughs> โอ้ย <laughs> เราทักเอาเองว่าสั้นว่าได้ซื้อดอกว่าสั้นวิ่งน้อยเอา น้อยก็น้อยพวดน้อยเหลียเอา เวลาครับพี่น้องง่ามได้กับโคบโคมสิละครับป่าเอา สุดยอดครับสุดยอด เออโอ้ยมาปวดมาปวดแต่พี่น้องเลย ก็ตายกับข้างเลี้ยงว่าสั้นว่า อ๋ออยากให้เห็นครับบรรยากาศแนวนี้ เออมืออื่นอาจสิบ่เป็นจังซี่ที่พี่น้อง มืออื่นอาจสิเป็นแนวใหม่ว่าซั่นว่าซั่นเอาผู้เขาเจ้าถือสะดุ้งมากกำลังมาครับ อ่าเขาเจ้ามั่วไปดำหน้าอยู่ว่าซั่นมันสิบ่แล้วว่าซั่นเออห้องก็แบกสะดุ้งมากครับผม เออเอา เออเอาน้ำแห้งเด้อว่าซั่นว่าระมัดระวังกันเด้อพี่น้อง เออสำหรับผู้ตั้งถิ่นกันสิมากกะ ระมัดระวังเด้อพี่น้องเด้อเออเอาระมัดระวังอ่ามองได้เลือกมองได้ตื่นเฮาบ่รู้ดอกอ่าเฮามีเสียชูชีพไปถือว่าดีที่สุด มา คันเอาหลานเอาลูกน้อยมากอะเบิ่งให้ดีนะพี่น้องเออ ระมัดระวังอย่าให้ลงเล่นน้ำครับผม น้ำไหลเชี่ยวอีหลีพี่น้องเป็นตะย่าน อ่าขนาดลุงโบก็ยังย่านว่าซั่นว่าเอ้า นี่แหละครับผม เออ ถุงถุง ถุงปลา เอา เอาเบิ่งกันพี่น้อง ได้กันเรื่อยๆอย่างซี่แหละครับผม เออผู้ใดผู้ใดบ่มามื้อนี้โอ้ยเสียใจว่าซั่นคุณยายว่า <laughs> เอา มา เออ ปวดพวกเนี่ยเอา ได้กันอย่างซี่แหละครับผม ก็ได้ครับโอ้ยป่าไหมเอา เอาเอามามามา เออ เออบอกกันได้หมดได้มีต่อเด้อ เออ เอาถือว่าสุดยอดครับผม อย่าลืมนะพี่น้องนะกันมักคลิปสนุกสนุกแบบนี้อย่าลืมติดตามชมทั้งช่อง YouTube ไทยอีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อหรือบอกกระทั่งแฟนเพจ Facebook ไทยอีสานเฮาเอ่ออ่าไทยอีสานฟิชชิ่งคลับนำ เอ่ออีกช่องหนึ่งก็ได้ครับ อ่าทั้ง YouTube และทั้ง Facebook อ่าขันมักคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ติดตามให้ลุงโบนำเด้อนะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานทุกคนล่ะพี่น้องเอ้าพบกันในคลิปหน้าครับ คลิปนี้ลุงโบก็ขอลำลาพ่อแม่พี่น้องไปเฮ็ดคลิปต่อไปนะพี่น้องเด้อเอาลุงโบขอขอบคุณหลายๆครับผม อ่า สิ้นสุดคลิปนี้ก็เอาเอาแถมจังหน่อยได้ว่าซั่นเอาแถมแถมแถมว่าซั่นเสียดายเอาแถมให้เราจังหน่อยได้ว่าซั่น อ่าหลังจากจังหวะสุดท้ายก็สิขอลำลาเด้อพี่น้องเด้อ เอา เป็นจังสั้นล่ะครับ อ่าเบิ่งกันครับโอ้ยแห่งคำแห่งป่าหลายพี่น้องคอยสะอ่อน สะอ่อนพี่น้อง มา มา เอ้ยเอ้ยเอ้ยโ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 อ้ย เอาขอบคุณครับที่ตามชม